สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Rohan สอง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค จากการที่ซุ่มเล่นมาหลายวันนะครับ ก็อยากลองเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โดยที่ผมเติมพรีเมียมไปด้วยนะ แต่แต่ก่อนอื่นนะผมคุยนี้ก่อน มันจะมีคำว่า minimize เนี่ย อันนี้ตรงเนี้ย อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรนะครับกับตัวเกมนะ คือพอดีเหมือนผมอัดคลิปแล้วก็เปิด เปิดซ้อนกัน มันก็เลยเหมือนมีขึ้นค้างอยู่ แล้วผมไม่รู้จะเอาเอาออกยังไง ก็ปล่อยมันนะครับตรงนี้ อ่ะโอเค เสียงมันอาจจะดังนิดนึงใช่ไหม ผมขอเบาหน่อย ขอเบานิดนึงนะครับ คือเกมนี้ที่ผมเล่นเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มัน มันปล่อยมันเล่นไปทั้งวัน และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเติมนะครับ เป็นสมาชิกพรีเมียมอ่ะ แล้วเราปล่อย เราปล่อยได้เลยครับ มัน มัน เอ่อ มันเปิด มัน มันเปิดตัวช่วยเล่นได้ทั้งวันอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> สภาพแวดล้อมใช่ไหม ไม่ใช่เสียง อ่ะ โอเค อ่ะ ผมเบาอีกนิดนึงแล้วกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ สักสามสิบอ่ะ โอเค ประมาณนี้ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปซื้อของที่ในเมืองนิดนึงนะครับ เอาจริงๆอ่ะ เล่นไม่ได้ค่อยคล่องเท่าไหร่ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ ส่วนใหญ่จะปล่อยให้มันเล่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่เมืองหน่อยไอ้ไอ้เกมนี้ earn ได้นะ ผมบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้ earn ได้นะครับ มัน มัน earn ได้จริงๆนะ นะครับ แต่ต้องเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมไม่ได้ชักชวนหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือเกมอ่ะมันต้องเล่นนะครับ ไม่เล่นมัน มัน มัน earn ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วเกมอ่ะมันถูกออกแบบมาให้ earn มันก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปร้านค้าเบตเตอร์เลตนิดนึงนะครับ ผมขอไปซื้อของหน่อยผมสายเติมน้อยนะครับ เอาบอก บอกตรงๆ เพราะว่าผมไม่ได้เติมแพ็คไหนเลย ผมเติมแพ็คเดียวเลยครับ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นไปด้วย พูดไปด้วยแล้วกันเนาะ คือผมมาติดอยู่ปัญหาอยู่ตรงนี้ว่าผม คือตอนเนี้ยผมอยากให้มันเลเวลห้าสิบ เพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนอาชีพได้ เปลี่ยนคลาสได้เนาะ แต่คราวนี้มันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะมันยังไม่ถึงไง แล้วอย่างนึงคือผมติดอยู่ คือ quest เนี่ยไม่ค่อยผ่าน เพราะว่า เออมัน มัน มันยากมากเลยนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่าของมันไม่มีไง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูของแล้วกันเนาะ อันเนี้ยที่ ที่เห็นเนี่ยนะครับ คือฟรีหมดเลยนะ คือของฟรีหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ได้ไปเปิดแพ็คอะไรเลย คือมันก็เป็นแพ็คตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็พอดีมันมีช่วง ช่วงที่ดราม่าด้วยนะครับ ถ้าใครเล่นตั้งแต่วันแรกจะรู้ว่าเกมนี้มีดราม่าช่วงที่เขา rollback เนาะ ก็คือเอ่อมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ วันแรกๆเลยเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ แต่ผมผมเข้าไม่ทันนะ ก็คือซื้อซื้อแพ็คพันห้ามั้ง แล้วก็จะเปิดได้แต่สัตว์แดงอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้เขาต้อง แต่แต่ตอนนั้นเนี่ยมีคนเติมมาเยอะมาก พอเติมแล้วก็เปิดเติมแล้วก็เปิดทั้งทั้งสตรีมเมอร์ทั้งผู้เล่นทั่วไปเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะครับ จนพออีกวันหนึ่งมั้งเขาเขามา rollback พอ rollback ปุ๊บเนี่ย ไอสัตว์ขี่พวกสัตว์แดงอะไรพวกนั้นเนี่ยเขาเขา roll ให้กลายเป็นเป็นการ์ดธรรมดา แล้วก็มาเปิดวัดดวงกันทีหลัง ส่วนใหญ่ก็จะได้ บางคนอ่านบางคนก็ยังได้แดงอยู่บางคนก็ผมเข้าใจว่ายังได้แดงอยู่นะ แล้วก็บางคนก็จะได้เป็น สัตว์ม่วง สัตว์ ฟ้าอะไรเงี้ย ฟ้าคือน้ำเงินอะไรเงี้ยนะหมายถึงที่ที่ผมที่ผมได้อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เอออันนี้มันก็จะไม่ได้สูงมันคือระดับ rare เนาะ นะครับ มันระดับ rare สีม่วงเขาจะเรียกระดับ epic อะเนาะเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกันเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมผมไปตรงนี้ให้ดูนะ ผมยังติดอยู่เลยอะ เฮ้ยแต่ผมชอบชอบภาพนะมันภาพสวยนะเอาจริงๆเนี่ยดูดิ ผมว่าโอเคนะ คือแต่โอเคแหละว่า เออผมเล่นในแท็บเล็ตอะนะครับ ของ Samsung นะ ผมกระตุกนะครับ ผมกระตุกนะ เออทั้งทั้งที่พยายามปรับ low หมดก็ยังกระตุกอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยมาเล่นในคอมโอเคอะอ่ะมันก็ยังดีขึ้น นะครับ มันจะมีกระตุกบางช่วง ผมว่าเป็นเกมที่หลายๆคนเขาวิจารณ์กันว่า เป็นเกมที่ภาพไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ว่ากินสเปคมากอะไรเงี้ย แต่ผมว่าโดยภาพรวมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เอาจริงๆ ภาพก็ถือว่าพอถูไถไปได้ ประมาณนั้นอ่ะ อีก เนี่ยพันหกร้อยกว่าเมตรนะผมก็พูดไปด้วยเล่นไปด้วยเนาะ มันอาจจะมีกระตุกนิดๆนึงนะ เพราะว่าผมอัดหน้าจอไปด้วย เอ่อ ถามว่าเครื่องนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยใช้ ซี พี ยู อะไรนะครับ ผมดูก่อนเครื่องไม่ได้ร้อนมาก อ่ะผมใช้เอ่อตัว ซี พี ยู ก็คือเป็น แป๊บหนึ่งนะผมขอดูไอ้นี่แป๊บนึง อ๋อร้านค้ายังไม่มี อ่ะโอเคไม่เป็นไร อ่ะมากลับมาคุยกันต่อนะครับอ่ะเรื่องสเปคนะครับผมใช้เอ่อ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับ แล้วก็ ตัวการ์ดจอก็จะเป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับไม่ใช่ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับก็เป็น เอ่ สี่พัน ซีรีส์ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่มากก็พอเล่นได้เนาะแต่ว่าผมว่ามันก็กระตุกอะไม่รู้มันกระตุกมากเลยดูดิ เออ มันก็กระตุกพอสมควรอ่ะ โอเค คราวนี้เนี่ย ชุดเนี่ยผมผมฟรีหมดแหละแล้วผมก็มาตีบวกเอานะครับ ก็ วิธีการที่จะได้ของฟ้าคือเราก็ไปซื้อของมานั่นแหละนะครับจากในร้านนะครับแล้วเราก็มาหาออฟ ที่ต้องการแล้วเราก็มาผสม นะผสมจน จากจากขาวก็กลายเป็นเขียวจากเขียวก็กลายเป็นฟ้าอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องหาออฟที่มัน ที่มันตรงกับเราเนาะประมาณนั้น จากเมื่อวานผมตีบวกไว้สิบสอง เพราะว่ามันตีแล้วมันมีมันถ้าตีไม่ติดนะครับมันมีลดระดับนะสมมุติว่าอ่ะสมมติว่าตีไปจนถึงบวกเก้าแล้วจะตีเข้าบวกสิบแต่บวกสิบปรากฏตีไม่สำเร็จมันก็จะลดลงมาเหลือตีเหลือเหลือเหลือตีบวกแปดนะครับเหลือบวกแปดนะประมาณนี้ นะอ่ะยกตัวอย่างอันหนึ่งก็คือสมมติอ่ะเราจะตีบวก จาก จากบวกสิบอยู่ใช่ไหมครับจะตีบวกสิบเอ็ด ถ้าไม่ติดมันจะกลายเป็นบวกเก้าเลยนะ คือมันลดมาเลยอ่ะ มันไม่ใช่แบบเฮ้ยตีไม่ติดแล้วค้างอยู่ที่เดิมไม่ใช่มันตีไม่ติดแล้วคือมันลดเลเวลลงมาประมาณนั้นลดลดการตีบวกลงมาเออประมาณนั้น เออ อ่ะก็ผมก็เลยเอาเอาจากเมื่อวานก็คือเลเวลสิบสองเออโทษทีบวกสิบสองก็ตอนนี้มาบวกเป็นบวกสิบสามละ นะครับ เอออ่ะพูดถึงเรื่องเงินนิดนึงเนาะ เกมนี้นะครับ เวลาเราเล่นในเกมเราจะได้เป็นเหรียญโคลนนะครับเหรียญโคลนนะครับก็คือเหรียญนี้แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีอยู่สองเหรียญนะครับเหรียญโคลนที่เป็นเหรียญเหรียญสีทองกับเหรียญที่เป็นสีเงินเหรียญสีเงินนะครับเป็นเหรียญที่อยู่ในตัวเกมนะครับ มันคือโคลนเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันแยกกันระหว่างที่ ขายได้กับขายไม่ได้นะครับสีเงินเป็นที่ได้จากตัวเกมอย่างเช่นการได้รับ reward จากตัวเกมหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆเขาให้มานะครับมันจะเป็นสีเงินนะครับขายไม่ได้แต่ถ้าเป็นสีทอง อ่าเป็นสีทองอย่างนี้มันจะขายได้นะครับซึ่งเราสามารถมาดูวิธีการเทรดโคลนได้ตรงนี้ นะครับตรงเนี้ยหนึ่งล้านโคลนเนี่ยมันจะอยู่ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ห้านะครับโดยประมาณนี้คือเราสามารถมาอัปเดตตรงนี้ได้มามาตั้งขายได้นะแต่ตอนนี้ผมยังผมยังขายไม่ได้นะเพราะว่ามันขายต่ำสุดที่หนึ่งล้านนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าจะให้ดีก็คือถ้าจะให้เยอะจริงๆอ่ะนะครับนอกจากการฟาร์มแล้วก็ต้องไปตีบอสด้วยซึ่ง เวลาบอสเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้นะไม่รู้มองเห็นเมาส์ไหมตรงนี้นะ แล้วก็มาดูเนี่ยอย่างเนี้ยเหลืออีกสามสิบสามนาที เอ๊ะไม่ใช่สิ อ๋อบางตัวมันไม่เท่ากันส่วนใหญ่มันจะมาตอนประมาณสามทุ่ม นะ <coughs> ครับประมาณสามทุ่ม เนี่ยประมาณนี้ นะ โอเค ก็ แพ็คที่เติมนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก เออเป็นแพ็คพรีเมียมเนาะ ถ้าเกิดเอางี้ดีกว่า พูดใหม่ ถ้าใครอยากจะ earn นะครับ อยากจะ earn แบบนี้นะครับ ก็จะต้องไปสมัครเป็นสมาชิกพรีเมียม ซึ่งมันมีค่าอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ ดอลนั่นแหละนะครับ ก็ตีเป็นบาทไทยประมาณสัก หกร้อย นะครับ ประมาณนั้น เออ อ่ะ คราวนี้ หกร้อย ถามว่า มีข้อดีคืออะไรจริงๆอ่ะ ผมมาเข้าใจผิด คิดว่า หกร้อย อ่ะ จ่ายทีเดียวแล้วมันได้ยาวเลย เพราะคิดว่าเหรียญมันน่า เอ่อ เหรียญมันน่าจะได้ยาก นะครับ ปรากฏว่า เอ้า พอ พอกดใช้ไอเทมปุ๊บ เอ้า มันได้ ได้แค่ สามสิบ วัน เออ มันได้ เอาไปนะ คือมันได้หนึ่งเดือน เออ หนึ่งเดือน เราคิดว่า โอ้ย งานเข้าแน่เลย หนึ่งเดือน น่าจะ น่าจะไม่คืนแน่ๆเลยอ่ะ ดูละ เออ น่าจะไม่คืนทุน ก็ปรากฏว่า เฮ้ย พอทำไปทำมา เฮ้ย มันก็พอเอินได้นะ มันก็พอเอินได้ประมาณนี้นะครับ ช่วงแรกๆอาจจะได้น้อยหน่อยนะครับ ผมว่าหลังๆก็ถ้าตีบอสถ้าอะไรมันจะได้เยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะ อาจจะชะงักหน่อยนะ เพราะว่าผมเริ่มมาตีตัวยากละ ตัวนี้ผมตีไม่ค่อยผ่านเลยอะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมตีไม่ผ่านหลายตัวเลย ช่วงอยู่ประมาณสักเลเวล เลเวลเท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิดยังไม่เลเวลสามสิบมั้ง อ๋อ เดี๋ยวนะ นึกก่อน อ๋อ โทษที เลเวลสามสิบต้นๆ เลเวลสามสิบต้นๆ เอ่อ ผมตีไม่ผ่านสักทีหนึ่ง สุดท้าย สุดท้ายเลยนะครับ ก็ ไปพัฒนาเรื่องของ อาวุธ นะครับ มาหา เอ่อ สีฟ้าหรือว่า เอ่อ หาออฟที่มันเหมาะกับเรา หรือแม้แต่กระทั่งตีบวกเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ จน โอ๊ย รู้สึกมันง่าย ผ่าน พอมันผ่านแล้วเราก็สบายแล้วคราวนี้เล่นได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งถ้า ถ้าจะให้เล่นผ่านจริงเนี่ย อย่างเงี้ย นะครับ ถ้ามีปาร์ตี้ยิ่ง ยิ่งดีเลยครับ มันช่วยกันตี นะครับ คือมันจะ อีกอย่างคือถ้าถามว่าไม่ตีได้ไหมได้ครับ คือ คือต้องเอาเป็นช่วงที่แบบ หรือเป็นจุดที่คนแบบวิ่งกันเยอะๆอะ มันจะวิ่ง มันจะวิ่งหากันอะ นึกออกไหม มันจะวิ่งหากัน นะครับ มันจะวิ่งพร้อมๆกันเป็นขบวนเลย อันเนี้ยจะง่ายนะครับ อันนี้ผมหนี หนีเกม Maple Story มาเล่นหน่อยนะ เพราะว่าคือ Maple Story เนี่ยเราก็เล่นทุกวัน แล้วก็อย่างภูมันก็เริ่มหมดละ นะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวนั้นผมก็เอาพูดตรงๆนะ พูดตรงๆก็คือผม เป็นสายเติมน้อยจน เรา เราเอิร์นมากกว่านะครับ พอเราเอิร์นแล้วเนี่ย จนมันได้ จนมัน จนมันคืนทุนละ อ่ะ มีกำไรบ้างเล็กน้อย ก็ ก็ ก็เล่นไปเรื่อยๆ นะ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้เครียดละ ไม่ได้ต้องหาทุนคืนหรืออะไร นะ ไม่ได้ตามทุนละ แล้วเราก็เลยเอามา เอาเงินบางส่วนก็มา มาลงกับเกมนี้ได้เนาะ ก็วิธีการบริหารจัดการของผมก็ประมาณนี้แหละ คราวนี้เกมนี้มันก็เลยถามว่า ตามทุนไหวไหม เออ พอไหวนะครับ พอไหวนะ คือ ถ้าผมดูนะ เท่าที่เข้าใจนะครับ ถ้าจะ earn จริงๆของเกมนี้มันมีอยู่สองแบบ หนึ่งก็คือฟาร์มนั่นแหละ ไปดูใน tokenomics ของเกมก็ได้นะครับ ฟาร์มก็คือเราจะได้เหรียญโคลนมา ใช่ไหมครับ เหรียญโคลนก็คือเหรียญโคลนสีทองนี่นะ นะครับ จากการฟาร์มนี่แหละ ตีเนี่ยมันจะได้ มันไม่ได้เยอะหรอกครับ มันก็คือได้ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เอ่อ เราสามารถเอาไปขายได้เนาะกับผู้เล่นนะครับ ที่ ที่ ที่ผมโชว์เมื่อกี้นี้กับอีกอันหนึ่งก็คือ Ruby Ruby ตัวนี้นะครับ เห็นไหมตอนนี้ผมได้มา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่จริงๆเมื่อวานผม ผมลอง ถอนเล่นๆมาแล้ว เจ็ดเหรียญ ผมลองถอนเล่นๆ ผมอยาก อยากลองดูไงว่า มันจะเป็นยังไงนะวิธีการถอนอะไรเงี้ย ผมก็ถอนมาเจ็ดเหรียญก็เข้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วมีวิธีประวัติดูประวัติยังไง อันนี้มั้งถ้าดูอ่ะ แต่ผมขี้เกียจกดเข้าไปนะ คือเพราะผมอัดหน้าจออยู่กลัวมันจะไป แวบไปหน้าอื่นแล้ว เดี๋ยวมันกลับมาไม่เต็มหน้าจอ เมื่อกี้ผมตอนแรกผมอัดไปรอบนึงแล้วนะ มัน มันกลับมาไม่เต็มหน้าจอ ผมก็เลยเซ็งอยู่ อ่าโอเค รอบนี้เต็มหน้าจอแล้วก็ขี้เกียจ ขี้เกียจกดออกไปข้างนอกนะ อ่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เดินเป็นขบวนแล้วผมก็สบายหน่อย อ่ะ ช่วงตีบอส สามทุ่ม ผมเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะ ประมาณนั้น อ่ะ ลองดูได้ เนี่ย แต่คงไม่ได้อัดถึงชั่วโมงครึ่งหรอกนะครับ ผมอัดแป๊บเดียวผมแค่มาลองเฉยๆนะ ว่า อัดคลิปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เกมเนี้ยเพราะว่าปกติเราใช้เราเราเล่น Maple Story มันไม่ได้กิน กิน สเปคมาก นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ แต่ว่าพอ มาเกมเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอัดเป็นไง เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลองดู โอเค ปกติผมไม่ผ่านนะอันเนี้ยผมตายหลายรอบมากเลย แล้วแบบเมื่อคืนผมก็ปล่อยมันฟาร์มไป พอปล่อยฟาร์มปุ๊บ เอ้า ปรากฏตื่นเช้ามา ตัวอยู่ ตัวอยู่ในเมืองเพราะมันตายไง เออ แบบเซ็งมากเลยครับ มันทำให้ อี เอ็กซ์ พี เราไม่เพิ่ม ก็เลยแบบ วันนี้มันก็เลยขยับน้อยหน่อย อาจจะถามว่า ถามว่าเติมพรีเมียมกับไม่เติมดีกว่าอย่างไร พรีเมียมอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากมายนะ ผมให้ดู นะครับ เนี่ย มันไม่ได้เพิ่มอะไรมากมาย คือหนึ่งเลยมันใช้งานร้านค้าได้ ผมเอาของเอาชุดต่างๆไปขาย พอขายเสร็จมันจะได้เป็น Ruby กลับมา เป็น เป็นเนี่ย เป็น Ruby หรือเป็น เป็นเพชรสี สีแดงเนี่ย มา สองก็คือเราสามารถที่จะเทรดโคลนได้ ก็คือเทรดเหรียญนั่นแหละ ที่ผมบอกอ่ะ ก็คือโคลนตัวสีทอง เทรดได้ นะ สามก็คือเทรดหนึ่งต่อหนึ่งได้ ก็คือเทรดกับผู้เล่นได้นั่นแหละนะครับ สี่ก็คืออันนี้นะครับ รางวัลการต่อสู้ก็คือ คือเราจะได้รับ เอ่อรับโคลนนะรับโคลนหรือหรือเหรียญโคลนสีทองนั่นแหละนะครับจากการตี monster นะแล้วก็การตีบอสด้วยนะครับ ห้าก็คือเราจะได้โหมดผู้ช่วยล่าผู้ช่วยล่าเนี่ยปกติแล้วเขาจะให้ห้าชั่วโมงนะครับผมจำไม่ผิดนะ กับผู้เล่นทั่วไปห้าหรือหกชั่วโมงเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้กับผู้เล่นทั่วไปที่ไม่ได้เติมแต่ถ้ามันหมดห้าชั่วโมงก็คือหมดเลยนะก็คือเปิดไม่ได้แล้วผมเคยตอนนั้น ยังไม่ได้เติมนะครับก็ มันหมดอ่ะมันเซ็งอ่ะแล้วหมดแล้วมันก็ทำอะไรต่อไม่ได้มันก็ต้องเปิดหน้าจอตลอดใช่ไหม เออเพราะนั้นเราอยากปิดหน้าจอบางครั้งเราไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันถ้าถ้าเกิดว่าเราเติม สมาชิกพรีเมียมเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราปิดหน้าจอทำอะไรก็ได้ครับสบายๆเนาะเปิดได้ทั้งวันนะแต่ว่าต้องมั่นใจว่าตัวเรา จะไม่ตายนะ อันที่หกสุดท้ายครับก็คือรางวัลเช็คชื่อมันจะได้เหรียญตัวเนี้ย หรือเขาเรียกเหรียญหรือเพชรหรือไม่แน่ใจนะจะได้เพชรตัวเนี้ยนะครับ วันละหนึ่งร้อยนะครับซึ่งตรงนี้มันสามารถที่จะเอาไป เอาไปเปิดแบบนี้ได้ไปเปิดไข่ได้ไปเปิดสัตว์ขี่ได้เนาะ เนี่ยอันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้ใช้ ใช้เงิน นะครับ เขาเรียกใช้ทองนะใช้โคลนนั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกันเนาะเออสำหรับ สมาชิกนะครับ โอเค เนี่ยถ้ามันวิ่งแบบนี้นะผมไม่ตายอ่ะ เมื่อคืนมันไม่ได้วิ่งแบบนี้ไง เออเมื่อเช้าผมก็ลองเปิดมันไม่วิ่งแบบนี้มัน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 ฟันคนเดียวแล้วมันก็ตายมันไม่ไหวไง อันนี้ถ้ามันวิ่งมาอย่างเงี้ยสบาย เห็นปะดูดิ จำนวนแล้วก็จะทำ quest จบได้ง่ายๆ ส่วนเงินที่ได้เนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับการตี นะครับถ้าเราตีได้น้อยมันก็จะได้น้อยถ้าเราตีเยอะมันก็ได้เยอะเนี่ยดูดิเห็นไหมได้แค่สี่โครเองน้อยมาก แต่ว่ามันทำให้เรารอดไงมันทำให้เราไม่ตายบ่อยอันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะปล่อยปล่อยมันไปบ้าง ครับ อืม ส่วน การตีบอสถามว่าได้เยอะไหมได้โคลนเยอะครับอันนี้บอกตรงๆว่าได้เยอะแต่ ต้องติดอันดับเยอะหน่อย เพราะนั้นต้องมี damage ที่เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วณปัจจุบันเนี่ยนะครับผ่านมาแล้วหลายวันเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าผู้เล่นเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะไปติดอันดับ top ๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ โดยที่เราไม่ได้เติมนะ คืออย่างนี้ผมบอกก่อนว่า คนที่เติม เป็นแค่สมาชิกพรีเมียมอย่างผมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร เพิ่มขึ้นจาก จากสายฟรีเท่าไหร่มันแค่เทรดได้ earn ได้แค่นั้นเองแต่ชุดเชิ้ตอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างชุดที่ผมใส่มาทั้งหมดคือชุดฟรีหมดเลยนะครับ ชุดฟรีหมดเลย เออไม่ได้ไปเทรดไม่ได้ไปซื้อมาไม่ได้ไปซื้อแพ็คเปิดมานะครับอันนี้คือฟรีหมดเลย นะครับต้องหาเองนะ คือประมาณนี้แหละ จริงๆผมเปลี่ยนอันนี้ได้นะมันเป็นสีขาวอยู่ออฟมันห่วยแต่ว่า ไม่เป็นไรขี้เกียจละ ถ้าตีไหวก็ตีไปก่อนผมรอเลเวลห้าสิบทีเดียวเลย นะครับ เลเวลห้าสิบเราค่อยเปลี่ยนเพราะว่าเรากะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอีกทีนึงตอนเลเวลห้าสิบชุดเชิ้ตอะไรพวกนั้นแต่ว่าแหม เออใช้เงินเยอะอยู่นะ ใช้เงินเยอะอยู่ อ่ะโอเค ผมอัดอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ ลองดูครับ อันนี้ เขาบอก จำนวนวันที่เหลือนะครับของสมาชิกพรีเมียม ก็ประมาณนี้เอ้ยผมพูดมาตั้งยาวผมลืมบอกเลยว่าผม อาชีพอะไร นะครับ อ่าผมก็นักดาบนั่นแหละนักดาบครับ จริงๆอ่ะผม สมัครอีก ไอ ดี หนึ่งไว้ ผมไปเล่นนักธนู นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย นักธนูเนี่ยต้องบอกนี้ก่อนว่า มันจะฟาร์มง่าย อันนี้ไม่รู้นะผมผมเล่นเป็นสายฟรีก่อนนะอันนี้ผมผมแชร์ให้ฟังเนาะ เออผมลองเล่นสองอาชีพคู่กันปกติแล้วเนี่ย นักธนูเนี่ยมันจะฟาร์มง่ายกว่าตรงที่ว่ามันฮิวไกลแล้วมันจะไม่ค่อยตาย กว่า กว่าเอ่อ กว่า monster มันเข้ามาหาเราเนี่ยเรายิงให้มันตายได้ก่อนและ damage มันก็สูงด้วย แต่ปรากฏว่าผมเล่นแล้ว ตายบ่อยมากแบบมากกว่านักดาบอีก คือมันยิงหนึ่งเลยยิงเบา ยิงเบามากสองคือ เอ่อ มันยิงแล้วมันไม่ตายพอพอมันยิงเบาแล้วมันไม่ตายใช่ไหม monster มันมาหาเราเร็ว มันมามันเข้ามาหาเราได้และมันก็ตีเราหนัก ด้วยความที่เลือดน้อยอยู่แล้วครับมันก็เลยตายได้มันก็เลยตายไวมันก็เลยตายบ่อยมากคือผ่าน ผมเล่นเทียบกันเลย เลเวลเท่าๆกันลองดูปรากฏว่าถ้าธนู สายฟรีนะ ปรากฏไปยากกว่า ไปยากกว่านักดาบเฉยเลย เออไม่น่าเชื่อแล้วผมก็ลองเทียบ damage ต่อ damage ณเลเวลตอนนั้นเลเวลยี่สิบกว่าเท่าไหร่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด damage ใกล้เคียงกัน นะครับแต่เลือด เลือด ของนักดาบมันจะสูงกว่านิดนึงแต่มันมี defense ไง นะครับ เออ ก็เลยแบบ ปกติแล้วช่วงต้นเกมถ้าเป็นเกมอื่นนะผมว่า ผมว่านักธนูอ่ะ ผมว่ายังไงมันก็เก็บง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะนักดาบมันจะช้า แต่ปรากฏว่าเกมนี้เนี่ยนักดาบ เอางี้ดีกว่าทุกอาชีพดีกว่าทุกอาชีพเลยนะ เออโซโล่ค่อนข้างยากเลยนะอันนี้บอกตรงๆโซโล่ยากมากเลยตายบ่อยอ่ะตายบ่อยอ่ะกลับเมืองบ่อยมากเลย อันนี้ แม้แต่อาชีพนักดาบนะผมผมบอกไว้ก่อน อาชีพนักดาบเนี่ย ปกติจะฟาร์มช้า แล้วก็จะไม่ค่อยตายแต่มันฟาร์มช้าถูกป่ะ จะตีกับคนอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยทัน นะครับตีแข่งคนอื่นไม่ค่อยทันหรอกแต่ว่า ข้อดีคือมันไม่ค่อยตาย เลือดมันเยอะ defense มันก็เยอะ แต่ปรากฏเกมนี้ตายบ่อยมาก เอาดิขนาดชุด ขนาดทั้งชุดสีฟ้านะเนี่ยดูดิทั้งทั้งทั้งตัวสีฟ้าหมดอะแบบโอ้โห ตายบ่อยเกิน เอ้าร้านค้าได้อีกแล้ว ขายของได้ครับ โอ้ได้น้อยได้น้อยไม่เป็นไรครับ ผมก็ขายไปเรื่อยๆครับ มันไม่เป็นไรครับ เนี่ยผมตั้งขายไว้ต้องสามสิบออเดอร์ เดี๋ยวผมดูว่าผมขายได้ดี ผมต้องดูออฟด้วยอะ อันนี้อ๋ออันนี้ออฟไม่ดี เดี๋ยวนะผมว่ามันมีบางอันออฟดี อันไหนนะ แล้วผมตั้งขายไปแล้ว damage monster ทั่วไป แดงหนึ่งอัน อันนี้ อืมอันไหนนะ จำไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรผมตั้ง อันไหนดี อันนี้แล้วกันเนาะผมลองดูเนาะ ผมไม่แน่ใจ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีแดงอันนึงอ่ะ อ๋อ ผมลืมแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้มันเทรดไม่ได้ โอ้อันนี้เพิ่ม damage critical weight อืมอันนี้น่าสนใจ แต่เลเวลสามสิบนะผมให้ไปสัก ผมไม่รู้ว่าตั้งเท่าไหร่อ่ะผมเอาออกง่ายๆก่อนแล้วกันผมเอาสักสามสิบแล้วกัน เนาะ ลงทะเบียน ลงทะเบียนไปลงทะเบียนไป ผมตั้งไว้ขายเยอะอยู่นะ แล้วผมมีขายผิดด้วยนะ เออเมื่อวานผมขายผิดแบบ คือไม่รู้ว่า เวลากดขายอ่ะ เนี่ยเนี่ยเวลากดขายเนี่ยอันเนี้ย อันนี้นะอันนี้นะอันนี้จำนวนใช่ไหมสมมติเราใส่ไปสิบอันแล้วเราใส่อันเนี้ยมันคือราคาขายรวมนะครับมันไม่ใช่ราคาขายต่อหน่วยนะ เออเราต้องใส่ราคารวมทั้งหมดคูณเข้าไปสมมติว่ามีสิบชิ้นเราต้องเอาเนี้ยคูณสิบไปด้วยแต่ผมดันไม่คูณผมไม่ใส่ต่อหน่วยตายเลยเจ๊งเลยนี่ผมให้ดูเลย อันไหนว่า อันนี้ผมเจ๊งเลยครับ ผมขายไว้ต้อง เจ็ดสิบสาม เม็ด แต่ผมได้กลับมา ศูนย์จุดแปดห้า โอ้ อันนี้จะบ้าตายครับ อืม รวมถึงอันนี้ด้วย ผมมีสองอันเนี่ยที่ผมต้องบอกว่าเสียค่าโง่เลยจริงๆ อันนี้หนักมากครับ อันนี้กับอันนี้หนักมากครับ เออ ผมแบบเสียดายตังค์มากเลย เสียดายมาก แต่ว่านี่คือวันแรกไง ที่เราเทรดแล้วเราไม่รู้ไง พอเรามาดูกดดู เฮ้ย ทำไมเงินน้อยจังอะ ถ้าพลาดจริงๆแล้วอะ เรากะว่าเราขาย หนึ่ง เหรียญใช่ไหม มันควรจะต้องกลับมาประมาณสัก หกสิบ กว่าเหรียญแล้วล่ะ ปรากฏ เฮ้ย มันเข้ามาแค่ ศูนย์จุดแปดห้า ตายเลย นะ เออ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่มันลดลง เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราขายไปแล้วมีค่าธรรมเนียมด้วย ไม่เป็นไร เนี่ย อันนี้ด้วยเห็นปะ ผมโดนเลย ผมเซ็งเลย เซ็งมาก เซ็งมาก พลาด พลาด พลาดจริงๆ เออ พลาดจริงๆ โอเค ดูแล้วน่าจะรอดนะเนี่ย ดูแล้วน่าจะรอดนะ เพราะว่ามันวิ่งเป็นขบวน ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ภาพรวมของเกม ผมไม่ได้มารีวิว ผมมาแบบมาเล่นมาแนะนำมาพูดคุยมากกว่านะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะนะครับ เดี๋ยววันหลังจะจะหาคอนเทนต์มาเล่นแล้วกันเนาะ เออ วันนี้มาแบบเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน วันแรกนะครับ วันแรก วันแรกของคลิปนะ แต่จริงๆผมเล่นมาน่าจะ น่าจะสามวันแล้วมั้ง สามสี่วันแล้วมั้ง จำไม่ได้แล้ว แต่ไม่ได้เล่นวันแรกอะ รู้สึกวันแรกเล่นไม่ทันชาวบ้านเขาอะ เขาไปกันไกลแล้วครับ แล้วก็มีดราม่า มีปิดเซิร์ฟเวอร์ มีอะไรโอ แล้วช่วงนั้นยังจับ จับทางไม่ค่อยถูกด้วย เออ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ ประมาณนั้น แต่ว่าก็ยัง ผมว่ายังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะ เออ ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ ส่วนกิลผมก็ไปหากิลมาเล่นๆ ผมคงไม่ได้ตั้งกิลอะไร เพราะคือตอนนี้ชั่งใจอยู่ครับว่าจะเล่นนานไม่นาน เพราะว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้น ดราม่าแล้วคนหนีไปเยอะมากเลยครับ เออ คนหนีไปเยอะมากเลย แล้วเขารอเกมใหม่กัน ซึ่งเดี๋ยวจะมีเกมใหม่อีกหลายเกมเลย เลเวลสองก็จะเข้าใช่ไหมครับ แล้วก็มีวายเมียด้วยเกมนึง ซึ่งคิดว่า คิดว่า อาจจะเข้าไปดูด้วย เข้าไปดู อย่างวายเมียก็เป็นเกม เอ็น เอฟ ที นะ น่าจะเอิร์นได้อยู่แหละนะครับ แต่ว่า ลาเวนสองน่าจะไม่ได้เอิร์นนะครับ น่าจะเล่นแต่ว่าภาพสวยมาก ภาพสวยมาก ผมเข้าไปดูมาแล้ว ภาพสวยจริงนะครับ ภาพสวยกว่าเกมนี้ โอ้ ต้องบอกว่าเยอะเลย เยอะเลยจริง โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ วันนี้มาเซิร์ฟๆก่อน นะครับสำหรับคลิปแรก ครับ แล้วเดี๋ยว มาว่ากันอีกทีนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าอัดแล้วมันไม่กระตุกคลิปมันโอเคอะไรเงี้ย คงจะมีคลิปถัดไปได้เห็นกัน แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมันกระตุก คลิปออกมามันกระตุกอะไรเงี้ย ดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็คงจะไม่ได้อัดเนาะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ NegikungGamer ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ